จังหวัดหนองคาย ประชุมคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัด จังหวัดหนองคายประชุมคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัดครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อติดตามผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องประชุมพระสายศาลากลางจังหวัดหนองคาย นายสุภกร มูลสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัด ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีนายอาทรจันพิลาประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย ในฐานะอนุกรรมการและเลขานุการ พร้อมด้วยคณะอนุกรรมการร่วมประชุม เพื่อติดตามผลการดำเนินงานสร้างการรับรู้และความเข้าใจแก่ประชาชน ตามแผนปฏิบัติการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ประชุมได้รายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมโครงการต่างๆ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในเรื่องสื่อสารระดับจังหวัดให้สอดคล้องกับเรื่องสื่อสารที่สำคัญระดับประเทศจำนวน สี่ กลุ่ม สิบเอ็ด เรื่อง และเรื่องสื่อสารสำคัญในพื้นที่จำนวน เจ็ด เรื่อง พร้อมทั้งเสนอแนวทางการประชาสัมพันธ์รอบ หก เดือนหลัง โดยการประชาสัมพันธ์มาตรการแก้ไขปัญหาโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และการประชาสัมพันธ์เพื่อป้องกันแก้ไขปัญหาภัยแล้งตามนโยบายรัฐบาล ทั้งนี้ที่ประชุมได้เสนอให้มีการตั้งคณะกรรมการประชาสัมพันธ์เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษชายแดน การประชาสัมพันธ์สร้างความรู้ความเข้าใจสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ตามระยะที่รัฐบาลกำหนด ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่มีมาตรการผ่อนคลาย ขอให้ยึด ห้า มาตรการหลัก โดยปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข ในการป้องกันตนเองและคนในครอบครัว เป็นการใช้วิถีชีวิตปกติใหม่ New Normal เน้นการประชาสัมพันธ์ศูนย์ดำรงธรรม การใช้น้ำอย่างประหยัด ตลอดจนเรื่องการให้ความช่วยเหลือของภาครัฐ และมาตรการต่างๆที่กำหนด ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน